เดอบวม
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กับรายการ เดอบวม The Reaction
เหมือนไม่เตรียมมาข้างหลัง
แล้ววันนี้นะคะเรา 5 คนจะมา reaction ซีรีส์เรื่องทิชานั่นเองค่ะ
เขาเป็นกระแสเนี่ยซีรีส์
เป็นกระแสใน TikTok ใน Twitter ขึ้น
ทิชานี่ที่เขาเป็นนางแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับมันเป็นเรื่อง
ไม่ใช่
ใครอันนั้นใครวะ
อะไร
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เป็นติชา
กูงงไปหมด
Best Thailand
ค่ะสำหรับทิชานะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะมีความส่อเสียดสังคมในเรื่องของ
ส่อเสียด
เขาเรียกเสียดสี ส่อเสียดแม่งดูล่อแหลมกันดีนี่ซีรีส์อะไรเนี่ย
นี่เราต้องขึ้น18
ส่อเสียดสังคม
เป็นซีรีส์
ดีหน้านั่งยิ้มอย่างนี้ดีหน้าอย่างนี้ส่อเสียด
ไม่กำลังคิดอยู่ว่า ของเรามันมาถึงนี่แล้วเหรอ
จะเข้ามา
เป็นซีรีส์ที่เสียดสีสังคมในเรื่องของการค้าขายเด็ก การค้ามนุษย์ หรือว่าในเรื่องของการคลั่งไคล้เด็กที่แบบว่าจะมีแบบว่าคนใหญ่คนโตเอาเด็กมาแบบว่า
เปโด
ใช่
แรงมาก กรี๊ดมาก
เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแรกกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกัน
มาเลยจ้าก็เข้า react เลยนะ
เอาเลยครับ ไปเลยครับ
นี่เป็นตัวอย่าง
อดทนหน่อยนะลูก เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
แม่บอกว่าคนเรามีความหิว เหนื่อย เจ็บ รัก ที่เหมือนเหมือนกัน แต่เราจะมีมากกว่าคนอื่นถ้าเรา
เขาเล่าย้อน
และจะมากที่สุดเมื่อเราถูกมองว่าไม่ใช่คน
พอดีเลยเดี๋ยวเฟซไทยแลนด์
ฉันมาช่วยพวกเธอ
ใฝ่ฝันเวอร์
คนพวกแก
มันไม่มีค่าอะไร
นี่คุณโทรศัพท์อยู่เหรออ๋อไม่ใช่
แกต้องไปก่อนให้
เฮ้ย
บทบาทเวอร์
ตายตายตายแค่
ฉันได้เห็นความแค้นที่ฉันอาจช่วยเธอได้
น้องแสดงดีใช่ไหมเลยวะอุ้ยมุมกล้องดีมาก จริง
บ้าแสนดีนี่
มีคนเคยบอกกับฉันว่า จุดอ่อนของศัตรู
เจมส์
คือสิ่งที่อ่อนที่สุด
หล่อว่ะ
มันไม่พอเหรอ
คิดทำไมคิดทำไม
You are nothing.
คุณจะรักผมมากกว่าที่คุณเกลียดแม่ผมได้ไหมอะ
แม่พูดออกมา
แกไม่มีปัญญารับความจริงแบบนั้นได้หรอก
เขาเล่นสาดอารมณ์ใส่กันสุด
เฮ้ยนี่เขากำลังทำอะไรอ่ะ
วนดินวนดิน ไม่เห็นอ๋อเฮ้ย
ความเป็นคนที่ไม่เท่ากันคือเรื่องที่ผิดพลาด เราไม่ควรปล่อยให้มันเกิดขึ้นหรอก
จิกส้นสูง
แล้วไม่ว่ามันต้องแลก
นี่เขาจะ ไปเปิดปลากระป๋องเหรอ
ฉันก็ยังจะทำ
เฮ้ย บ้าไปแล้ว
อุ้ย
แต่ความไม่เป็นธรรมบนโลก
เดี๋ยวนะ
เร็วๆนี้
ทำไมมันดูกลายเป็นแบบว่า
มันดูเป็น dark ไปเลย
แค้นอาฆาต
เขาเรียกว่าอะไรนะสอดเสียดไม่ใช่
เสียดสีเสียดสี
ไม่จริง ๆ แล้วพี่ว่ามันคือเล่าความเป็นจริงที่มันมีอยู่อะถ้าเรื่องค้ามนุษย์เรื่องอะไรทั้งหลาย แต่ที่อึ้งไปเมื่อกี้ที่นั่งอึ้งๆก็คือจังหวะในการเล่าลีลาในการเล่าเขาเรียกว่ายกระดับซีรีส์ไทยขึ้นไปอีก step หนึ่งถูกไหม
แล้วนักแสดงคือตัวแม่ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยแบบพิวพัชระใบเฟิร์นใด
ต้อง
ถูก
ลีน่าว่าไงลีน่าว่าไง
เอ้ยหนูอ่ะหนูเห็นเมื่อกี้นิดนึงคือตอนที่เป็นเด็กอะทิชาตอนเด็กกับทิชาตอนโตหน้าเหมือนกันมากเขาคัดนักแสดงได้ดีมาก
และ inner ก็เหมือนกันด้วยทั้งเด็กและผู้ใหญ่
แปลกนะ อันเนี้ยตอนเด็กเขา cast มาดีเหมือนกัน พี่เบลตอนเด็กกับตอนโตมันคนละหน้าเลยนะคนละแบบเลยนะ
สงสัยกินเส้นไปหน่อย
cast มาไม่ดี
อ๋อเหรอ cast มาไม่ดีอ๋อ เรา
บวมนิดนึง
เราก็แปลกใจเอาไอโอ๊ตว่าไงโอ๊ตว่าไง
ผมว่าเหมือนอารมณ์การสื่ออารมณ์และการแต่งหน้าแบบฉากมุมกล้องแสงแล้วก็ไฟอะไรพวกนี้คือมันสื่ออารมณ์ได้ออกมาชัดเจน สามารถเข้าใจง่ายในการดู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 ครับ
เขาชอบเขาชอบเขาอินมากเออเออเอามีนว่ามีน
ก็คือรู้สึกว่าเป็นโทนสีก็คือแบบว่าจะมาใน feel ว่ามืดๆ dark ๆแล้วแบบด้วยความแบบฉากสุดท้ายที่แบบมีการฟาดกันระหว่างแบบแม่ลูกเกดกับใบเฟิร์นก็คือแบบเขาเรียกอะไรอะอารมณ์มันแบบมันลุ้นอะแบบมันอินมาก
ผมไม่ต้องพูดถึงอะไรเลย
ทำไมครับ
กูจะพูดก่อนสักหน่อยมันก็แย่งพูดเอามึงนะมึง
ตัดบทไปก่อนเอาแค่เนี้ยเอาดูแค่ตัวอย่างดูเป็นแบบคนดูหนังดูละครดูซีรีส์เลย เดือดแล้วมันนี่แค่นี้เลยนะ มีแบบ เชื่อเฉือนเราไม่รู้นะ
เชื่อเฉือน
แต่มันมีส่อเสียดใช่ไหม
ใช่
เจเต้ไม่สำหรับพี่นี่คือสำหรับพี่บางคนก็บอกว่าซีไอออกตัวอย่างแบบเนี้ยเรียกน้ำย่อย แต่สำหรับพี่มันไม่ใช่การเรียกน้ำย่อย มันคือการเร่งน้ำย่อยเพราะว่ายิ่งออกแบบเนี้ยแม่งยิ่งน่าดู นึกว่าเห็นโลโก้ช่องวันปกติเราจะเห็นช่องวันเป็นอีก feeling หนึ่ง แต่รอบนี้เราเห็นช่องวันเป็นแบบเหมือนซีรีส์ที่เป็นสากลนึกออกใช่ไหม
go inter go inter
พี่พูดเลย Netflix ก็ Netflix วะมึงเจอนี่แต่ไม่รู้ว่าช่องวันก็ไปลง Netflix อีกทีว่า อันนี้ไม่รู้
ไม่แน่กูบอกว่ากำลังจะพูดหมด
เพราะว่าใช่ช่องวันอาจจะไปลง Netflix มาตรฐานมันเลยสูง ที่เขาบอกว่าบางคนหลายคนมันมีคอมเมนต์ในเน็ตเยอะว่าละครไทยมันไม่ดีไม่ได้อินเตอร์ไม่ได้ ถึงมันจะไม่อินเตอร์ แต่ว่ามันจะมีขนบไทยที่มันสนุกแล้วเรื่องนี้มันถ้าเป็นสไตล์พี่เบลเขาเรียกว่าปรุงจนแม่งได้รสเต็มที่ ได้รสเต็มที่
ถ้าปรุงก๋วยเตี๋ยวก็คือแซ่บแซ่บนัว
ถูกต้อง
ใช่
มี
นี่แค่
นี่ตัวอย่างแรกถูกไหมตัวอย่างแรกถูกไหม
ผมบอกเลยว่าตัวอย่างที่หนึ่งว่าเดือดแล้วผมบอกเลยว่าตัวอย่างที่สองนี่เจ้มจนกว่า
แป๊บนึงนะไม่ใช่เปิดมาแล้วเราอินมากเรายืนต่อยกันข้างหลังไม่ใช่แบบนี้นะไม่เอานะอ๋อ
เพิ่งมา9 วันที่แล้วเอง
การไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2กันต่อเลยดีกว่าครับผมเชิญครับ
มา
แม่
ชอบอ่ะ
นี่ทิชา
ทิชาอินสลีหาคำแปลอยู่ตั้งนานผู้ที่เกิดสองครั้งค่ะ ชีวิตหนึ่งมันไม่จำเป็นว่าเราจะเกิดแค่ครั้งเดียวและตายแค่ครั้งเดียว คนบางคนก็ถูกความเลวฆ่าตายอยู่ทุกวัน
ไอ้เก่งมากโหดด้วยว่ะ
การแก้แค้นมันไม่อนุญาตให้ใครได้ทุกอย่างไปหรอกนะ You wanna play this game with me?
ก็น่าจะเป็น
อยากให้วงจรอุบาทนี่มันจบสักที
แม่เรากับเราเข้ากันไม่ได้ คนที่ตายคือเรา
ที่ชาวเซเบีย
สนุกดีทิชา
ไม่นะไม่นะ
มีการแบบตัดสลับ
เฮ้ย
คุณเป็นใครกันแน่
มีคนเคยบอกว่าเราจะรู้ว่าเราพร้อมที่จะแก้แค้นแล้ว ก็ต่อเมื่อเราได้สบตากับศัตรูของเราอีกครั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ย สิ่งที่ผมรู้สึกแบบนี้ เฮ้ยแล้ว
หวังว่าจะไม่ใจสอดแล้วหนีไปซะก่อนนะรับรอง ว่าไม่มีแน่
ทิชาเริ่มวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายนนี้
ขอพูดก่อนเดี๋ยวไม่ได้พูด
ได้ละครับผมว่า
เมื่อกี้เราเห็นถึงความเดือด
ครับผม
ตัวอย่างที่หนึ่งเราเห็นถึงความเดือดคือสับโชะชะโชะชะโชะชะ
เละ
แต่ครั้งเนี้ยทำให้เราเห็นเรื่องของความแบบมีปมมีซ่อนมีเงื่อนมีหลายอย่างแล้วก็โอ้ยเป็นสองรสถ้าใครดูต้องดูทั้งสองตัวอย่างอันแรกมันเดือดอันที่สองให้เห็นถึงความแบบมันมีเงื่อน
มันมีเงื่อนงำมีสัญญา
เบื้องลึกเบื้องหลัง
คุณลีน่าว่าไงคะคุณลีน่า
ที่ชอบมากคืออุ้ย go inter มากแบบภาพนู่นนี่นั่นมันรู้สึกว่าแบบเอ้ยมัน go inter มากแล้วชอบมากเลยคือการเรียงการจัดฉากของเขามันทำให้ energy มันลุกขึ้นมาอุ้ยมันเลิศมากรู้สึกว่ามันเลิศมาก
ทางนี้ energy ลุกมึงอย่าบอกนะ energy ลุก energy ลุกเหมือนกัน ลุกไม่ได้นะมึงเลยกล้อง energy มึงห้ามลุก เอาว่าไงโอ๊ต
ของผมคือเหมือนทุกอย่างมันดีหมด มันสื่อให้คนเข้าไปดูเหมือนมันดึงดูดทำให้เราอยากดูและการเล่นการเล่าเรื่องคือ มันมีความแค้นมันมีความ
หมายถึงเราเองมีความแค้นเรามีความแค้น
ใช่ครับ
มึงแค้น มึงแค้นใคร
มันทำให้เราอินกับเนื้อเรื่องได้ง่าย ครับ
สำหรับพี่ถ้าสวมวิญญาณของป้าป้ายายายลุงลุงอาอาหรือคนดูโทรทัศน์ดูทีวีทั่วไป คนทั่วไปเลย แค่ดูภาพแรกมาก็มันแล้ว พอมาดูอันเนี้ยแม่งยิ่งเสริมพลังของเรื่องมากขึ้น แล้วพี่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะ นี่ถอดสมองวางข้างๆหนีบเอาหนีบไว้อย่างนี้ แล้วแม่งแบบ พร้อมไปกับเรื่องได้เลยเพราะว่ามันอินมาแล้วนึกออกใช่ไหมแล้วตัวอย่างเนี้ยอย่างที่พี่เบลบอกมันเห็นหมดเลย มันเห็นปมวิธีการแสดง dialogue พูด แสดงว่าละครไทยมันกระโดดไปอีกขั้นอย่างที่บอกมันไม่ใช่แบบ คุณหญิงแมน อย่าเครียดอย่าเครียดจาน
ยังไม่ได้
หมายถึงบอกเขาหรือบอกเรา
กูบอกตัวเอง มันสากลขึ้นที่แน่ๆอย่างที่ทุกคนพูดครับมันสากลขึ้นแล้วมันดูแบบเป็นซีรีส์ที่เราภูมิใจได้เลยแน่ไง
อย่างที่บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็คือรวมดาราแบบหลายๆรุ่นใช่ไหมลูกเกดใบเฟิร์นคุณต่ายพี่คือแบบตัวเต็งทั้งนั้นเลยการแสดงก็เลยแบบยิ่งยกระดับขึ้นยิ่งยกระดับขึ้นการฟาดฟันมันก็เลยแบบเดือดแบบสุด
เดือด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 เหมือนเราดูหนังแอคชั่นที่ใช้อารมณ์ฟาดกันนึกออกใช่ไหมมันคล้ายๆอย่างนั้นปกติไม่อาจจะไม่เหมือนกันปกตินะแอคชั่นมันยิง เอาปืนมาไล่ยิงกันอย่างเห็นอันนี้มันเหมือนเอาอารมณ์มายิงกัน
แบบแนวแบบความแค้นมีแบบโอ้โห
ครบรสมากเป็นก๋วยเตี๋ยวก็คือนัวสุดๆ
ก่อนเบื้องหลังคือเยอะมากเบื้องหลังโอ้โหมันซับซ้อนซ่อนเงื่อน
นี่อยากเห็นเครดิตคนทำมากถ้าเป็นคน production ที่เขาจะอยากเห็นเครดิตคนทำว่าใครทำบ้าง ใครทำบ้างครับ
เอางี้เราจะไปดูเขายังไงที่ไหนอะไรได้บ้าง
ตอนนี้นะคะทิชาซีรีส์ทิชาเนี่ยมีตอนใหม่เพิ่มมาเป็น2ตอนแล้วตอนนี้เขากำลังฉาย2ตอน
ตอนที่เราถ่ายนี่ได้2ตอนแล้ว
ใช่เมื่อคืนเลย
8ตอนจบใช่ไหม
ใช่8ตอนจบค่ะสามารถรับชมได้ทางช่องวันหรือว่าในแอปพลิเคชันวันก็ได้
แถมอีกนิดนึงเมื่อกี้มันมีซีนหนึ่งที่ใบเฟิร์นนะยกขาขึ้นมาพับถีบประตูไว้แล้วถกกระโปรงโป๊ะ แอบไปเห็นมาแวบหนึ่งว่า
เห็นอะไร
ผมเห็นกุญแจ มีกุญแจวางหน้าตรงขาแล้วก็เอามือเขียนอย่างนี้ โอ้ทีนี้อยากดูเลยนี่
อยากเห็นว่ากุญแจไว้ขายอะไร
ครับ
อ้าว
มึงก็ถามให้กูพูดยาก กู
เสียสีอีกแล้ว
พอผมคนอื่นเสียดสีกูเริ่มต่อเตียด เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะพิมพ์มาด่ากู
ทัวร์พี่ปอพี่ปอพี่ปอ
ก็อย่างที่บอกว่าเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
มีความ relate กับสังคมปัจจุบัน แล้วก็มีความแบบเอาการเข้ามาอย่างผิดกฎหมายของ เข้ามาในแบบว่าทำงานเพื่อยกระดับชีวิตให้ดีขึ้น
มีลักลอบด้วยเหรอเมื่อกี้
มีลักลอบในฉากแรกที่เราเห็นเป็นรถบรรทุกแล้วมีคนเยอะๆเป็นการลักลอบเข้ามาทำงาน
พอพูดอย่างเงี้ยอยากหาทีมงานมาทำแถวบ้านเลยอ่ะเพราะว่าที่บ้านอ่ะมีการลักลอบเหมือนกัน
ลักลอบอะไรคะ
เอากล้วยจากฝั่งเนี้ยข้ามไปฝั่งโน้นเว้ยจริง
ลักขโมยกล้วยเหรอ
อ๋อ ไม่มีอะไรกูก็อยากเล่นให้มันด้วยเปิดเห็นข้างหลังก็เครียดกัน
ก็ครบอย่างที่มีนบอก
ครบรถอย่างที่ว่า
โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ
ประมาณนี้สำหรับทิชาตัวอย่างส่งตัวอย่างนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิป react อะไรแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด sub และกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเดอบวมที่จะอัพไอ EP ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทีมงานเดอบวมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย